บางครั้งในการที่คุณหมกมุ่นหลงไหลกับเป้าหมายในชีวิตเพื่อนของคุณอาจจะไม่เข้าใจบางคนอาจจะมองว่าคุณเปลี่ยนไปบางคนอาจจะบอกว่าคุณไม่เหมือนเดิมแต่ผมบอกไว้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว จงทำต่อไปเพราะเพื่อนเหล่านั้นเขาไม่ใช่เพื่อนแท้ของคุณ คุณกล้าหรือเปล่าสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับความสำเร็จบางครั้งเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อยากจะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานอยากจะประสบความสำเร็จทางธุรกิจ แต่คุณไม่กล้าสูญเสียอะไรเลยคุณอาจจะต้องยอมสูญเสียเพื่อน คุณอาจจะต้องยอมสูญเสียเวลา คุณอาจจะต้องยอมสูญเสียเงินทองและอะไรอีกหลายๆอย่างกว่าจะถึงเป้าหมายและเส้นชัยที่คุณตั้งใจบางครั้งในการที่คุณหมกมุ่นหลงไหลกับเป้าหมายในชีวิตเพื่อนของคุณอาจจะไม่เข้าใจบางคนอาจจะมองว่าคุณเปลี่ยนไปบางคนอาจจะบอกว่าคุณไม่เหมือนเดิมแต่ผมบอกไว้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว จงทำต่อไปเพราะเพื่อนเหล่านั้นเขาไม่ใช่เพื่อนแท้ของคุณคนที่เขาเป็นเพื่อนแท้เขาจะเข้าใจเขาจะผลักดันเขาจะสนับสนุนเขาจะเป็นกำลังใจให้กันและกันหากคุณสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อเอื้อกับความสำเร็จ หากคุณหมกมุ่นหลงไหลกับเป้าหมายในชีวิตของคุณ หากคุณโฟกัสกับเป้าหมายในชีวิตจนลืมวันลืมคืนแต่ถ้าหากเพื่อนของคุณไม่เข้าใจบอกว่าคุณเปลี่ยนไป จงทำต่อไป คนเหล่านั้นเขาไม่ใช่เพื่อนแท้ของคุณ ผมเคแมนครับ